สบายดีเด้อพี่น้องมาแต่เก็บหมักถั่วมาดูป๊าด ถั่วปีพี่น้อง
พอได้กินเนาะ
พอน้ำหมอกมันตกแล้วมันตึงไว้ไว้หมักถั่วนี่มันหมักน้ำหมอกฝนมันบ่หมักดอก
เออคุณตุ๊กใส่ตายจับ
หมักน้ำหมอกอย่างเดียวถ้าน้ำหมอกนี่สุดยอดโลด
อืม
โอ้
เดี๋ยวหมากใหญ่เอาเนาะ
ใหญ่ดี
โอ้ตึงๆเลย
อืม
หมากหนึ่งหมากใหญ่ๆซะ
อืม
ใหญ่กว่านิ้วมือเขาอีกพอลงเลย
คากะลี ใหญ่เพราะ
จะเอาขึ้นไปตำ
เห็นแค่ชมเอาลงมาประชม
ตารางเขาก็เริ่มแป้นแน่แล้วเก็บ
เห็นยังตัวน้อยก็บ่ได้บ่ใหายก็บ่ได้ ว่าป้าไว้ป้าไว้
ได้จะส่งเสือน้องเนยน้องจ้า
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
แดดแดดมือนี้ก็ได้
เย็นเบิดแข้งขาไปนะ
แดดแห้ง
มาให้ กูส่งมึงกูแล้วก็ไป กูว่ากูบ่ได้ตื่น ให้ได้ครบคือตัวใหญ่ มึงได้มึงได้กล้วยตากไว้
อะไรพี่น้อง ปิ้งเขียด
กูบ่ได้ใช้คนไทยก็ผู้ใส่
ปิ้งปลาตำหมักถั่วปี สุดยอดยกโป้ยกโป้ เออ ยกโป้
เมื่อไรกูจักกบบนนี่กบได้นี่ตัวนี้นะ
มาเด้อพี่น้อง
กบน้อย
สับ
บัดนี้พี่น้องกินข้าวเช้าแล้วบัดนี้
มามามาตำหมักถั่วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ยี่สิบแน่
แซ่บๆน้ำกัน
มันเอากบกูได้ค่ะ
กินน้ำก็ยันแข็ง
กินน้ำก้อน เอ้ยเลือกเอาลูกน้องเฮ้ย เอาตัวกบบ่นะ กินข้าวกันเลยพี่น้อง
พูดแท้มาห้ามเป็นไร เป็นไรพื้นแค่นี้นะเพราะแล้วมันจะใส่เลยเอาขึ้นไปซ้อพื้น
เอาคือไปช่องพื้นแบบ พอหรือป้าไว้ล้างพื้นหน่อย
คืนหนึ่งฟ้าไว้ของเมื่อคืนนี่ห้าแพ้บ่เห็นไฟก็ห้าบ่เห็น
พูดมาม่าน เพิ่นยังซี่อยู่บ่เอาก็บ่ได้ ให้อีกได้แล้วเอาลงมาซะ
อ่าน้องเขียนมันมัน
ป้าวันนี้ป้าวันนี้ก็บ่ป้า
มันกินยังลูก
หึกินได้ไหม
คายคาย
ขายขายขาย น่าจะเอาคามให้มา แล้วข้าวครบเลย
จับมักถั่วพี่น้องไว้หนำอืม
อืม
หนำเต็ม
ป้าเขียดมันตัวหน่อย ข้าวครบหน่อยนี่ อาจจะเขาอยู่ทำกินเขาบ่ อืมปอดนะ
เขาว่าลูก
อืมเขาก็
สบายดีเด้อป้าลูก
นี่ก็เย็นนะคะเหนียว
คือว่ามีใครลูก
โอ้อยู่หมอโอ้ มันไม่ใช่ลูกนะ
ไข่ไก่ไหม
ไข่ไก่ธรรมดา มันได้มาให้บางนี้กินจ้ะ
กินบ้าลูกแม่ไปเอาอาหารเนาะ
กูไปอุ่นชั่วโมงหนึ่งไว้
อืม อืม
อืม บอกกิน เนี่ยคือไอ้
อิหยัง
คือบ่ได้กลางให้กิน
น้ำมันเด้ค่ะ
เอาน้ำบ่มึงไปน้ำก็เด้อ เออเออ
ในน้ำมันใช่
น้ำน้ำเด้อ มึงกินบ่ตัวน้ำเขาน่ะ บ่บูดที่น้ำมันต้ม
เอามือตบด้วยเนาะ อัดไว้
อืม อืม น้ำมันต้มบ่เป็นหยังดอกมันบ่มันบ่บูดถ้าน้ำต้มมันบูดเกินกิน กินซะไอเลยกินน้ำน้ำเด้อ
ตายยังคนบุกเบิดดองเนาะ
อืม เป็นใหญ่แห้งบ่เจ้า
อืมคอนงาน
คนใหญ่
คอนงานตัดไม่ติดไม่ติวออกบอกว่า
ไม่เห็นนะ
ยังได้เบิดอ่ะ ผมไม่คิดละ
เออมันไม่ใช่หายครบนะ ไอ้ขามัน มันต้องกินเอง โลบนาอยู่
เรียนออกมันเลย คือพื้นกับมันน้อย ก็ไม่ มันใกล้แค่นี่ กวมเลย เราเรียนเรียนเรียนออก ถมไป
นั่นน่ะเขามีแต่เห็ดดังเลย
มันไม่เคี้ยวปันปันเตาทานเตาอบ
มาบอกจุดจะมา
เอาเลยมาแม่ อืมอืมอืม ห่วย มันเป็นหลดเธอบ่เห็น นี่หลดจน มันจะพูดนี่เป็นหลดของทำนะ
เดี๋ยวมาบ่เห็นเรื่อยซ้ำมันนี่ไป เรียนเบิด
ไปแล้ว มาเห็นมั่ง น้ำตาลมามาเซ่น้ำตาลมามาเซ่อยู่ เขาก็สิมาสิว่ะ
มากินบ่ อยากบ่
มันสวย มันกินนมหน่อยดิ
โอ้โหดูจังเฮิงหมดน้อยเดียว มันบ่ลงบ่
มันขัดเลย
มีที่แกเองคนได้ไหม
วัน
นั่นหมายถึงบ้านมันมกกับบ่แม่
อืม อยู่นี่นะคนแรกนะ บ่มียอดเนาะ นะเดือนสิบสองนี่บ่มียอดเลย พระภาคหัวนี่มีเนาะ นาพุทธเนี่ย เคยมียอด มันบ่อยากเป็นยอดแต่นะ
มีเขาเอาไปเบิด
มันก็ยังอยู่เนาะ
กองกราบมัน
คอยจะอยากอ่ะ มันเจ้าเขาคอยหาใช่ไหม คนอื่น
แล้วมันเบ็ดชุบแก้วบ่ กลับมาของเสียบ่ได้เทิง
คอยทันที เบ็ดคอย มันตายกับปูกินมันยังกินอยู่
บ่ได้เห็นบ่ขอบ่
อืม
คันก็ขาวเลยคัน
มันค่อยเป็นเค้กนะ
อืม
อืม
บางความนั่นแหละ
อืม
ไอ้แต่ห้อยจีนที่เพิ่นจีนถึงจีนลงหัว
เป็นแฟนเนี่ย
ใส่เบ็ดเพิ่น
เขาไปจะหกอะไรนะคะ
อืม อืมหกกันได้แล้วค่ะ
บอกใครๆก็เป็นแบบอ้าว
น้ำเขาตึงแห้งดีเนาะ
อืมมันถ่วงมาที่ อยู่ลุมเต็มพัง
ปีมันก็ หัวไปที่
ก็เบอร์ไลน์ไปนี่ทีแล้ว
อืม
คือมีเครื่องพัง
เบิ่รับอันนี้นะ ปีนี้ก็แค่บอลหัน บอลสูงหน้าบอยนะ
ผลดี
บงโซกลุมหน้าเขาเนี่ยท้องถั่วเบิดเท่าไหร่
มันบ่มีกาบบ่ลูกบ่ กาบกาบ อืม
ทำไมก็ค่ะ
อ้าวนี่นี่อันนี้
กินนะ
น่าให้ปอกอืม ปอกนั่นนี่ทำนี่ปอกวายกระดอกป ตัวนี้มันติดตัวนี้ยามัน แต่เกลือมันยังติดเลย แซ่บอยู่ ไข่แดงมันแข็งไข่แดงมัน อืม
อืมพักคุณเลย
อืม ไข่แดง มันจะเน่านะจะไข่แดงมันเลย อย่าเอาไข่แดงมันแข็ง มันมีแต่ปูเนาะ ไม่ใส่แต่เทียมในไข่ นี่ผมมีเลยค่ะ ไม่เอาค่ะ
ว่าเป็นอะไรเมื่อคืน
อยากนอนตอนใด น้ำนอนแต่แรงพอแรงพูดหาม
จำเข้า เข้าสองโมงกว่า มันกระสองโมงเลยเมื่อคืน
หูจักนะตัวใหญ่มันก็ได้อืม หูจักตัวใหญ่คือกับ จักตัวใหญ่เด้ฮัม เป็นมือใหญ่เด้ อืมทางหนอกเขาขึ้นตารางเคียงเขากระโดดเนาะ ก็มากินมันเนาะ
เนี่ย
ข้างนอกนะฟ้า ปลากระโดดอืมอืม
เออบกแล้ว
มันเกิดแต่ปีไก่
อืม
ไม่เกินมา
คือแกงมันมันแซ่บกระโดด นี่สำในค่ะ มันดีแล้วก็ เป็นป่าอยู่
งามบ่
อืม
อืมหนาเขาก็เห็น
ไปเห็นมือน่ะ
แล้วอืมอยู่ในในบ้านเราเนี่ย
คุณหญิงว่าบ่
อืม
แซ่บเผยพี่น้องเลย
เป็นเรื่องมากบ่
เลยยอด
พี่น้อง
ไป จนบอกออกดอก
ไปทำไป
วันเกิดเธอมือใด
อืม
ไปวันนี้เขา กิน
มันแห้งล่ะ
มันก็ไปกินไว้ให้หมากะติ
มันไปพัดมา เอามาพัดมาอุ่นมา
ไปพัด
เอาใส่ตู้เย็นไว้ ใส่จะไปสดใหม่ วันศุกร์
บายบายครับหน่อยบายบาย
อืมไปเด้อ
บอกกันหน่อยเด้อพี่น้องสบายดี
วันเกิด